ชาวพิจิกมาช้าแต่มานะ รอกันนานแล้วใช่ไหมคะ มาดูดวงว่ะมาดูดวงเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ การพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี 2566 ด้วยศิลาพยากรณ์กับครูมิตูนมาแล้วค่ะ ไปที่ดวงการงานของชาวลัคนาและราศีพิจิกกันเลยนะคะสำหรับดวงการงานหินพยากรณ์ออกมาว่า เหนื่อยเครียดนะคะ แต่สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดี อย่างน้อยก็ยังถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าคำว่าผ่านไปได้ด้วยดีคุณจะบอกว่าด้วยดีในที่นี้เนี่ยมันออกมาในลักษณะที่ว่า ไม่ว่างานจะเป็นยังไงอะค่ะ ผู้ที่รับงานหรือว่าเสพผลงานของเราอะเขาจะเห็นอกเห็นใจเขาจะเข้าใจว่าเรานี้เนี่ยได้กลั่นกรองได้พยายามได้แบบทุกสิ่งอย่างด้วยความแบบ ที่สุดแล้วคือพิจิกเนี่ย โชคดีอย่างหนึ่งลูกค้าหรือว่าเจ้านายเนี่ยนะคะ รู้ว่าเราอะขยันอดทน ฝึกฝนแบบพยายามที่สุดอย่างที่สุด เพราะฉะนั้นผลงานออกมาเนี่ยเขาจะแบบใส่ความเมตตาเข้าไปด้วยนะคะ สมมติว่ามีอะไรที่มันแบบว่าควรจะต้อง ตินิดติงหน่อยเขาก็นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะปล่อยได้นะคะหยวนให้เราได้ด้วยความเมตตาแต่ว่าไม่ได้แบบว่างานมันแย่ไม่ได้บอกหมายความว่าพี่จี้เฮ้ยงานเธอแย่นะแต่เขาสงสารไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้น มันแค่ว่าเอ้ยนิดเดียวอีกนิดนึงจะแบบ perfect แต่ก็คือแบบแหมมันหย่อนไปหน่อยนึงแต่ก็ มันก็ใช้ได้เขาก็โอเคกับเราเพราะฉะนั้นการงานถือว่าโอเคค่ะมาถึงการเงินของชาวพิจิกนะคะต้องบอกว่าสำหรับการเงินเนี้ยโอ้โห ควักเนื้อนะเข้าเนื้อเห็นมันไม่ใช่รสชาติเข้าเนื้อนะแต่ว่ามันควักเข้าเนื้อเลยแล้วก็โดยเฉพาะเสียเงินไปกับการเรียกว่าคนในบ้านเจ็บป่วยหรือว่าบาดเจ็บเป็นแผลตรงนั้นตรงนี้คือต้องเสียเงินไปค่าหยูกค่ายาค่าหมอค่าพยาบาลทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะคะที่จะต้องเป็นห่วงก็คือบุพการีที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือว่าสตรีเพศที่อยู่ในวัยเดียวกันกับเราหรืออายุมากกว่านะคะวัยเดียวกันหรืออายุมากกว่านะที่เราจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขาด้วยนะคะจะแบบเป็นเพื่อนกันเป็นญาติห่างๆเป็นเพื่อนร่วมงานใดๆก็แล้วแต่ถ้าแบบเรามีส่วนในการที่แบบเฮ้ยเราสงสารเขาว่าอันนี้ก็ใช่นะ แบ่งปันจับจ่ายเงินทองเพื่อดูแลช่วยเหลือเขาเห็นเขาป่วยช่วยเหลือสักนิดอย่างเงี้ยค่ะชาวพิจิกจะหมดพิจิกจะหมดเงินไปกับเรื่องแบบนี้นะคะเรื่องของเมตตาแล้วก็เรื่องของอาการเจ็บป่วยค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของคนในครอบครัวนะคะ มาถึงโชคลาภขอให้ชาวพิจิกอดทนไว้หน่อยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีดวงที่จะแบบได้โชคได้ลาภที่แบบเป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้ค่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าการเงินเนี่ยต้องเสียไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยคนในบ้านใช่ไหม นั่นแหละจะบอกว่าอย่างน้อยอ่ะตัวเราอะค่ะท่านดวงชะตาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาโชคเลย นะถ้าจะเอาโชคลาภเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เหลือพลังบุญไปดูแลในส่วนของสุขภาพของตัวเรานะมันต้องมีเรื่องหนักหน่วงมันต้องมีปัญหาอะไรไม่สุขภาพก็คืออุบัติเหตุอะนึกออกไหมแต่ว่าท่านช่วยทำให้เราแบบผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าแคล้วคลาดไปเลยนะคะก็ไม่เป็นไรอดทนนะคะช่างมันเถอะเนาะ คนเรามันไม่ได้โชคดีตลอดไปแล้วมันก็ไม่ได้ซวยตลอดไปวันนี้ดวงเราตกวันหน้าเราดวงขึ้นก็มีนะคะ มาถึงดวงคู่ครองของคนที่ยังเป็นโสดอยู่นะคะสำหรับคนโสดในช่วงนี้เนี่ยโชคชะตาจะนำพาให้ไปเจอจะใช้คำว่าเจอไหมก็เจอแหละเจอผู้คนหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบคนจะมาปลื้มคุณในลักษณะที่ว่าเฮ้ยชาวพิจิกเขาช่างเป็นคนดูแบบภูมิฐานดูมีความรู้ดูมีภูมิความรู้ดูเป็นผู้แบบเรืองรองต่อสติปัญญาดูแบบเท่มันเลี่ยมเรเรไรด้วยสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณดูเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่านับถือ คือมันจะมีบางคนที่เขาแบบคลั่งไคล้คนที่ดูฉลาดนึกออกไหม เขาไม่ได้แบบดูคนที่แบบเฮ้ยแต่งตัวต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะเฮ้ยคนนี้ดูฉลาดจังเลย คนนี้มันใช่เลยมันอยู่ที่สเปคนะเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยชาวพิจิกนะจะเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์ทางด้านสมอง ถึงบอกว่าขนาดการงานอะทำไปอะมีข้อติเล็กน้อยอะเขายังแบบปล่อยอะเพราะเขาเห็นถึงว่าเราใช้สมองเยอะเราพยายามเยอะเราดูเป็นคนแบบ อดทนอะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเปล่งประกายของเสน่ห์ตรงนั้นออกมานะคะแต่ว่า ยังไม่เจอคู่จริงๆนะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจในเดือนนี้นะคะให้เสน่ห์ทำงานไปก่อนนะจ๊ะยังไม่ต้องรีบนะจ๊ะชาวโสดต่อไปคนที่มีคู่แล้วล่ะคู่ครองคนรักของคุณเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ลำพังตัวเราเองอะไม่มีอะไรนะคะแต่เราจะไปเครียดกับ คู่ครองของเราค่ะเครียดในที่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้โยน เรื่องเครียดใส่เรานะแต่ว่าเราจะเครียดเพราะเราสงสารเขาโอ้ย คนใจบุญนะสงสารตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ยการเงินที่หมดไปกับการช่วยชาวบ้านเขานั่นน่ะนะช่วง อะไรนะชาวบ้านร้องทุกข์อะไรเงี้ยเหรอนี่ก็มาคู่ครองคนรักอีก เอ็นดูคู่ครองสงสารเขาโอ้ย แฟนเรานี้คำว่าคู่ครองนี่เรารวมแฟนด้วยนะที่เป็นแบบคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบระบุเลยว่านี่คือแฟนเราเรียกว่าไม่โสดละโอเคไหม ก็สงสารเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยลำพังตัวเราเองนะไม่ได้มีเรื่องให้ต้องเครียด แต่เราจะไปสงสารคู่ครองจนเราเครียดซะเองเพราะนั้นเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเวลาเขาเจอเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าหรือเรื่องเครียดนะคะให้กำลังใจเสร็จเราต้องสร้างความ happy ให้ตัวเองโอเคไหมมันจะได้แบบถ่ายโทษให้คู่ครองได้ไงไม่ใช่พอคู่ครองเราหม่นฉันก็หม่นแล้วก็หม่นหม่นทีนี้ก็พากันหม่นเลยไอ้นั่นก็ตกอยู่แล้วก็ดิ่งเข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเคลียร์ตัวเองด้วยนะไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปเครียดบางที เห็นเขาโหไม่สดใสเลยเขาเจอทุกข์มาโอ้เราไม่กล้าที่จะมีความสุขเลยเงี้ยไม่โอเคนะเราต้องแบบมีความสุขแล้วเราจะได้แบ่งปันความสุขให้คู่ครองคนรักเราได้นะคะ มาถึงดวงสุขภาพของชาวพิจิกกันบ้างนะคะช่วงนี้ก็มีอาการแบบเขาเรียกว่าเหมือนคนนอนไม่พอค่ะที่มันแบบอึนๆมึนๆมันอาจจะแบบคุณพักผ่อนไม่พอจากการทำงานหรือว่าพอทำงานเสร็จอย่างหนักหน่วงคุณก็ไม่พักนะคุณก็แบบเอาเวลาไปเลื่อนหาดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะบางทีก็แบบดูซีรีส์ซะหน่อยเพราะว่าฉันเครียดมาเยอะกว่าฉันจะเคลียร์งานได้ฉันเครียดเยอะมากฉันก็เลยดูซีรีส์กว่าจะรู้ตัวอีกทีคือตี 4ไปแล้วอะไรเงี้ยอีกแป๊บนึงต้องตื่นไปทำงานหรือว่าตื่นไปเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของคุณในช่วงเนี้ยอยู่ในอาการอึนๆมึนๆเออๆน่ะนะคะเป็นแบบ หลงหลงลืมลืมด้วยนะในส่วนนี้นะมีสติเยอะๆนะคะตรงนี้บอกว่าคุณอาจจะได้ใช้ ในเรื่องของเอกสารประกันนะประกันสุขภาพนะคะถามว่า ดวงชะตาของคุณเนี่ยถ้าป่วยในช่วงนี้กันยายนเนี่ยมันจะหนักไหมมันไม่หนักแบบจะตายนะแต่ว่ามันก็มีให้ต้องได้ เข้าสถานพยาบาลค่ะจะเป็นคลินิกเป็นอนามัยเป็นโรงพยาบาลอันนี้คือสถานพยาบาลทั้งสิ้นหรือแม้แต่นักเรียนหรือคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรแล้วก็มีห้องพยาบาล นะคะเราต้องได้เข้านะเป็นอาการแบบเล็กๆน้อยๆเจ็บป่วยเล็กน้อยแต่ว่ามันไม่หายสักทีมันอึนมันตึนทั้งเดือนเลยอะกว่าจะเริ่มแบบพ้นเอาง่ายๆเลยนะแบบจะว่าพ้นก็ไม่พ้นอะกูจะพูดว่ามันจะมีช่วงให้พักดีกว่าก็คือ24 25ช่วงนี้2วันนะคะแล้วก็26 27นี่เราก็กลับมามีอาการเจ็บป่วยอึนๆตึนๆอืดๆไปซะทุกส่วนเลยแม้แต่กระทั่งสมองของเราอ่ะมันยังรู้สึกหน่วงๆนะคะก็พักผ่อนให้เพียงพอยังไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะคะมีผลมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มาถึงดวงอุบัติเหตุค่ะดวงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนักหนานะคะสำหรับตัวเองแต่ว่าครูอยากจะบอกว่าให้ไปดูแลระวังนะคนที่เป็นบุพการีของเราที่เป็นผู้หญิงนะทีนี้บางคนถามว่าเอ๊ะแล้ว ผู้ชายที่ใจเป็นหญิงล่ะแบบว่าเขาแสดงอาการเป็นแบบคุณป้าคุณน้าคุณเป็นแม่เราหรืออะไรแบบนี้ค่ะรวมด้วยไหมอันนี้รวมด้วยนะคะเราก็วัดกันที่ กิริยาท่าทางด้วยนะคะคือถ้ามีการแบบเปลี่ยนแปลงไปในทางนั้นเนี่ยสำหรับชาวพิจิกก็ต้องระวังด้วยนะคะหมายถึงว่าระวังคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะกลุ่ม LGBT ที่เขาเป็นฝั่งผู้ชายแต่ว่าเพศสภาพเป็นผู้ชายนะคะโดยกำเนิดแต่ว่าจิตใจของเขาอะเป็นผู้หญิงจะเปลี่ยนแปลงเพศสภาพด้วยการผ่าตัดแล้วหรือไม่ก็ตามนะแต่ว่าถ้าจิตใจเป็นผู้หญิงอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพเขาด้วยนะคะก็ ไม่ใช่ดูแลสุขภาพดูแลเรื่องอุบัติเหตุขอโทษนะดูแลเรื่องอุบัติเหตุให้เขาด้วยนะคะในเรื่องของการเวียนหัวมึนหัวแล้วก็ล้มภายในอาคารนะจะเป็นอาคารที่ทำงานห้างร้านหรือแม้แต่ในบ้านก็แล้วแต่นะขอให้เตือนญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะบุพการีผู้หญิงของเรานะคะว่าให้ระวังด้วยนะเรื่องอาการอยู่ๆวูบเป็นลมล้มฟุบไปนะคะล้มทั้งยืนจนเกิดเป็นอุบัติเหตุนะคะจะเป็นแบบสะโพกกระแทกหรือว่าหัวฟาดเลยก็มีนะไม่ได้มีผลร้ายแรงในปัจจุบันแต่มีผล ต่อสุขภาพในอนาคตนะคะ ซึ่งในเรื่องของอุบัติเหตุนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวพิจิกโดยตรงเลยนะคะ แต่เป็นญาติผู้ใหญ่ นะแล้วก็ไม่ใช่อุบัติเหตุเฉี่ยวชนเลย อุบัติเหตุมาจากปัญหาสุขภาพของเขาโอเคนะ เข้าใจนะคะ สุดท้ายพี่หินจะเตือนอะไรชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ อันที่หนึ่งก็คือไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามาก็คือขอให้ปล่อยมันเป็นไปนะไม่งั้นชีวิตเราจะอยู่แบบอึนๆตึนๆบางทีงงๆว่าเฮ้ยอันนี้เกิดได้ไงวะเอ้าก็อุบัติเหตุมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราจะเครียดเรื่องอะไร ก็มันเกี่ยวกับคนที่เราเกี่ยวข้องเราก็มีความเครียด คือมันจะอยู่ในช่วงเวลาที่เราจะเที่ยวห่วงชาวบ้านเขาไปทั่วค่ะ อย่างเมื่อกี้บอกแล้วว่าอ่ะห่วง อาจจะเป็นน้องในแผนกน้องในที่ทำงานหรืออะไรอาจทำให้เราเสียเงินเสียทองนะคะ หรือว่า ในเรื่องของการห่วงคนในบ้านอย่างเงี้ยอ่ะห่วงคู่ครองคนรักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเตือนช่วงเนี้ยห่วงได้ไม่เป็นไร แต่อย่าเก็บมาคิดจนเราเนี่ยเครียดไปซะเองทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ จบการพยากรณ์ด้วยหินมงคลนะหรือว่าศิลาพยากรณ์แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกด subscribe เอาไว้แล้วก็กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็แล้วแต่กลับเข้ามาฟังกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ มาจนถึงท้ายคลิปแล้วต้องขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ